My weakness comes and goes.
ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผม บอส 4Tap นะครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft เหมือนเดิมนะครับผมใน Minecraft 1.8.2 นะครับผมเอาชีวิตรอดกับนายหัวเหลี่ยม EP ที่ 3 นะครับท่านผู้ชมนะครับผมซึ่งทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะครับผมได้ไปขุดเหมืองแล้วก็ไปเล่นหลังไมค์มานะครับผมแต่ความจริงก็ไม่ใช่หลังไมค์หรอกนะครับผมได้ทำการ stream ไว้แล้วนะครับผมซึ่งใครอยากดูตอนที่ผม stream ก็ กดปุ่มที่รูปตัว i มุมบนขวานะครับผมท่านผู้ชมนะผมจะแปะไว้ให้นะถ้าเกิดผมไม่ลืมนะครับท่านผู้ชมนะนั่นแหละเดี๋ยวผมจะแปะ stream ที่ผมไปเล่นหลังไมค์มาให้หาของอะไรเงี้ยแล้วก็บ้านเราก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าข้างบนเดี๋ยวผมจะทำเป็นชั้น2นะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็ได้ไอโบมาตัวหนึ่งนะครับนี่ แล้วผมได้ name tag มาด้วยนะ ใช่ผมได้ name tag มาด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า เหล็กผมยังไม่พอผมจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะไปตีสิ่งที่เรียกว่าเจ้า ต้องไปตี anvil ก่อนนะครับถึงจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรใช้ name tag ในการตั้งชื่อให้โบได้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคตอนนี้ถ่านเรามีเยอะนะบ้านเราโอเค ตอนนี้เหล็กเรามี29ก้อนนะครับท่านผู้ชมนะ EP นี้ผมว่าผมจะลงเหมืองนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็ได้ Diamond Pickaxe มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมท่านผู้ชมประมาณนี้ แล้วก็ หน้าบ้านเราอย่างที่ผมจะบอกว่า ผมจะทำเป็นอ้อยนะครับก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนอ้อยอันนี้ผมก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ในบ้านแล้วกันนะครับไอ้พวกที่มันโตๆมาเพื่อเอาไว้ทำประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับท่านผู้ชมทุกๆคน ตอนนี้ผมลงเหมืองดีเปล่าวะ ผมจะลงเหมืองก่อนเลยหรือว่าไปทำ ไอ้นี่ก่อนดี ผมว่า part นี้เราทำไอ้นี่กันดีกว่าทุกคน ทำสิ่งที่เรียกว่าเจ้าอันนี้มันกระโดดให้เองหรือเปล่า ผมไปเล่น 1.8 มานะผมเดี๋ยวดูก่อน มันปรับให้เป็นกระโดดให้เอง สักครู่โอเคบอกว่าจะเป็น off เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวอันนี้เราจะตักน้ำใส่ถังไว้เวลาเรา จะออกเดินทาง เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มีน้ำไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราไม่มีน้ำมันจะลำบากนะครับโอเค EP นี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือ ยังไม่ได้บอกหรอกเมื่อกี้คือผมว่าผมจะไปหาซีดนะครับผมมาทำเป็นนาข้าวนะครับท่านผู้ชมนะEP นี้ เราจะได้นาข้าวนะครับ EP นี้ผมว่า โอเคตัดไม้สักหน่อยดีกว่าแถวๆนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมน่าจะประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละเดี๋ยวตรงนี้ว่าจะทำเป็นนาขนาดย่อมนะครับเดี๋ยวอาจจะถางหญ้าตรงนี้นะครับ นี่ตรงน้ำนี่ก็เดี๋ยวก็จะอาจจะปิดไปเลยใช้ดินในการเกลี่ยไปนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับอย่าบอกนะว่าตอนนี้มันกำลังจะตอนคืนอะหรือว่ามันเพิ่งเช้าวะไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโอเคบ้านเราผมได้ทำการจดพิกัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับบ้านเรานะครับ จดไว้นอกโลกนะครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วเราก็ทำการหาข้าวได้อย่างสบายใจมากแต่ความจริงแล้วก็ไม่ต้องไปหาไกลหรอกข้าวก็ทุบๆเอาเงี้ยเดี๋ยวมันก็ได้นะครับท่านผู้ชม หาสัก64ซีดน่าจะโอเคนะสำหรับนาในครั้งนี้ ผมไม่เข้าใจเลยอะปกติอะเวลาแบบผมเล่นปกติ ผมจะต้องได้ข้าวทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ข้าวเลยวะ คือแบบ part ไอเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยที่เริ่มเล่นซีรีส์นี้มายังแบบได้ seed มาแค่อันเดียวอยู่ในบ้านเนี่ย แล้วก็นี่5อัน ผมว่ามันกำลังจะกลางคืนแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจจะเราจะต้องไปนอนก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีเตียงแล้วนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า part ที่แล้วเรามีเตียงหรือยัง ลืมนะครับ ลืม อันนี้แบบ อันนี้ EP 3ไม่ได้อัดติดต่อกันนะครับ เฮ้ย น้ำผึ้งนี่นะ สวัสดีจ้าผึ้ง เราจะไม่ทำอะไรนายนะ เรามาด้วยความสบายใจ ดูก่อนว่ามันจะต้องมีรังผึ้งอยู่แถวๆนี้อย่างแน่นอนครับ เฮ้ยวัว อ๋อ อย่างที่บอกไปนะครับ มันมีวัวอยู่แถวๆบ้านเรา มีหมูด้วยครับ เอาเรื่องจ้าแถวนี้มีหมู โอเค แล้วก็ได้ยินเสียง ซอมบี้ ผมถึงละ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ อาจจะมีนี่ไง เลวีน้ำครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องได้ลงนะครับท่านผู้ชมต้องได้ลงอยู่แล้ว ตรงนี้ อ๋อ อันนี้เลวีน้ำเราต้องห้ามตกเด็ดขาดโอเค ผมเห็นรังผึ้งนะครับ ไม่รู้ว่าผึ้งจะกลับรังหรือยัง ผมอยากรู้ว่ารังผึ้งมันอยู่แถวๆไหน เพราะว่าผมคิดว่าวันนี้ของในเกมนะ ผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะต้องนอนก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะกลางคืนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกหาใหม่ ส่วนเรื่องกรมปศุสัตว์นะครับผม พวกหมูพวกนี้แล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าวัวนะครับ ที่เราเก็บไว้ เดี๋ยวได้ใช้อย่างแน่นอน นี่นะครับทุกคน ผมเหมือนได้ยินแล้ว นี่ไงรังผึ้งอยู่นี่ ผมเจอรังผึ้งแล้วทุกคน นี่ไง เมื่อกี้เห็นผึ้งมันเข้าไปข้างในนะครับท่านผู้ชม โอเค รังผึ้งผมจะจำไว้ว่ามันจะอยู่ด้านซ้ายมือของบ้านเรานะครับ ขวาหรือซ้ายปะ ประตูบ้านเราอยู่ เดี๋ยวต้องไปดูประตูบ้านก่อนไม่ได้ยินเสียงสิ่งที่เรียกว่า skeleton แล้วก็อะไรเต็มไปหมดเลย กลับบ้านก่อน นอนหลับก่อนนะครับท่านผู้ชม มันอยู่ทางซ้ายของบ้านเรา เอ้ย มันอยู่ทางซ้าย เพราะว่าประตูบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ใช่ นี่ทางซ้ายฝั่งนี้ หลับแล้ว เจอกันตอนเช้าครับทุกคน ว้าว เช้าวันสดใส โอ้พระอาทิตย์ดวงกลมโตมาก โอ้แสบตา โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราทำการหา seed ต่อเลยยาวๆนะครับ แถวบ้านเราก็มี เดี๋ยวทุบๆไปเรื่อยๆ ถ้าครบ 64 อัน ความจริงก็ยังไม่พอหรอกนะครับ แต่ว่ามันก็จะน่าจะโอเคอยู่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตีมันมาจนถึงประมาณเกาะด้านขวามือของบ้านแล้วนะ ทางด้านอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน เอ้ย โบอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจับโบอีกตัวหนึ่งไปดีกว่า นี่ไปโบ นี่เราได้โบมา2ตัวแล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละ ผมทำการฆ่า skeleton เพื่อเอากระดูกมันมารอโบนี่แหละ โบเดี๋ยวกลับบ้านไปนะ เข้าใจไหม ไปอยู่กับโบ1 อันนี้โบ2ครับ มีโบ B1 กับโบ B2 เฮ้ยผมว่าผมจะตั้งชื่อมันว่า B1 กับ B2 ดีกว่าวะ เอา2ตัวนี่แหละพอละ หลายตัวเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเกินนะฮะท่านผู้ชม ให้มันเฝ้าบ้านแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเอามากับผมเพื่อแบบในการต่อสู้เฮ้ยผมเจอตัวที่3ไม่เอาแค่2ตัวก็พอละเหนื่อยนะครับท่านผู้ชม ผมยังไม่เจอไก่เลยอ่ะหมามันกินไก่หรือเปล่าวะ โอ้ยอย่างที่บอกไปนะครับว่า ผมต้องหาอาหารโดยการจับปลานะครับ ผมลืมบอกไปใน stream ผมนะครับผมได้ไปเจอ spawn แมงมุมนะครับเมื่อกี้ที่ผมกินเขาเรียกว่าเจ้าขนมปังไปนะครับก็คือนั่นแหละผมเอามาจาก spawn แมงมุมนะครับผม มันเป็นเหมืองใต้บ้านนะครับตอนที่ผมไปหาเนี่ยไอ้พวกที่ขุดเพชรพวกอะไรเงี้ยผมก็เจอ เดินไปเจอ spawn แมงมุมพอดีนะครับเอาเรื่องจัดอะ อุ้ยหมา warp ได้เอาเรื่องจัด อาหารผมก็คงจะต้องหาเป็นปลานะครับท่านผู้ชมนะ แล้วผมทำเบ็ดไว้ละเบ็ดอยู่นี่โอเคเดี๋ยวค่อยตกครับผมตอนนี้เราทำการ ทุบไปก่อนยาวๆไปนะครับ อ๋อตรงนี้มันมีวัว2ตัวเว้ยแปลว่าตัวนั้นตัวที่3ตัวนั้นตัวที่3ไว้ที่เราไปเจอที่มันอยู่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็มีผึ้งแปลว่าต้องมีรังผึ้งอยู่แถวนี้อีกแน่นอนโอเคได้อยู่ เห็น มีคนบอกว่าหมอนะครับผมน่าจะเป็นหมอบอกว่าน้ำผึ้งเก็บมาแล้วกินแล้วมันจะวิ่งเร็วใช่ไหม เดี๋ยวไว้ใช้เพราะว่า ผมยังไม่ได้ลง Nether อย่างแน่นอนอ่ะ ซีรีส์นี้เราจะเล่นกันแบบชิวๆยาวๆไปนะครับนี่ไงรังผึ้งเจอแล้วอยู่นี่เจอรังผึ้งแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำเป็นลมควันนะเดี๋ยวมันจะตีเราได้โอเคเราแค่เปิดแค่นี้พอแบบให้เรารู้ ว่ามันคือรังผึ้งนะครับคือดีอย่างหนึ่งเลยอ่ะก็คือว่าแบบ เวลาอยู่ในไบโอมถึงแม้ว่าเป็นไบโอมป่าไม้อย่างเงี้ยมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ไบโอมที่ราบพื้นที่ราบที่แบบมีสัตว์มีอะไรเยอะแบบสร้างบ้านง่ายๆก็จริงแต่ว่ามันจะมีแบบพวกเนี้ยรังผึ้งอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับท่านผู้ชม ได้มา33อันแล้วครับเดี๋ยวถ้า64อันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปถางหญ้ากัน โอเคครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ลองว่ายมาฝั่งนี้ดูเผื่อเจอไก่นะครับเราฝั่งนู้นเราแบบ ทุบมาเยอะแล้วอ่ะจนมัน หญ้ามันไม่ค่อยมีแล้วนะครับท่านผู้ชมวิ่งมาฝั่งนี้เผื่อเจอไก่ด้วยถ้าเกิดเจอไก่คือดีเลยแจ้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยตรงนี้มัน biome taiga หรอเฮ้ย biome taiga มีไก่ปะวะ ผมคิดว่ามันอาจจะมีนะไก่ใน biome taiga เนี่ยเพราะว่าเหมือนเคยเห็นอยู่ไก่ตอนนี้ถ้าเกิดผมเจอผมยังไม่เอาไป เลี้ยงดีกว่าผมเอาแค่แบบหรือว่าเอาไปเลี้ยงเลยดีวะเพราะว่าผมมีซีดอยู่ด้วย ดีไหมวะ ยังไม่ได้ละกันยังไม่ละกัน เดี๋ยวค่อยถ้าเกิดเจอไก่พวกผมก็ฆ่าเอาไว้นี่ก่อน เอาสิ่งที่เรียกว่าขนมันก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องเอาขนไปทำเป็นอย่างที่บอกจะต้องเอาไปทำเป็นสมุดนะครับในการจด x y z ที่บ้านนะครับ เอ้ยโบ B2 อย่าเห่าอย่าเห่ามันรำคาญได้ไหม เดี๋ยวจะได้หา B2 ตัวใหม่อ่ะเข้าใจไหมฮะ แหม เห่าจังเลยเดินตามก็พอละ ท่านผู้ชมครับบันเทิงแล้วครับตอนนี้ผมอาหารหมดอะดิแต่ผมเฮ้ยตรงนี้มีรังผึ้งอีกตัวจุดหนึ่งครับโอ้โหแถวนี้รังผึ้งเยอะมากฉะนั้นแล้วเมื่อ Minecraft มันอัปเดตมาให้ตีปลาได้เราก็ว่ายไปเลย ว่ายเร็วหน่อยเฮ้ยทำไมปลาว่ายเร็วจังวะ ปลารอก่อน โอ้โห ไวจัดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยจะตายจะตาย โอ้ยการจับปลาด้วยดาบนี่มันยังลำบากแต่จริงนะครับท่านผู้ชมนะ ขอสักตัวได้แล้วตัวหนึ่งเฮ้บเฮ้บ ถึงแม้เราจะตกได้ก็ตามนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราฆ่ามันไปก่อน เพราะว่าเราหิวนะครับกินก่อนเลย ให้มันวิ่งได้อะเดี๋ยวผมจะขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน โอเคได้มา51อันแล้วครับใกล้ครบ64ละแต่ว่าเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชม ดูท่าแล้วอาหารไม่น่าพอระหว่างกลับบ้านเราก็ทุบไปด้วยเลย ไปได้เพิ่มอีกนะครับท่านผู้ชม แต่ความจริงผมว่าสัก50กว่าอันนี้ก็น่าจะโอเคเลยนะเพราะว่า เวลาเราเอาไปปลูกต่อนะครับที่บ้านมันก็จะต่อยอดได้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับบ้านเราอยู่ข้างหน้าฟ้าบไป let's go เดี๋ยวเอาปลาไปเผาก่อนโอ้ my gosh กินปลาดิบแล้วแบบเพิ่มมา1หลอดจะช็อกตายไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับได้มา53อันในนี้มี1อันเป็น54ครับผม แล้วเราก็ทำการเอาเผากันเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับนี่ผมไปตกได้ปลานีโม่มา เดี๋ยวค่อยทำเป็นตู้ปลามันคราฟยังไงวะมันมีตู้ปลาให้คราฟหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ว่าแบบตู้ปลามันคราฟยังไงอะไรเงี้ย ก็เก็บไม้ไว้ก่อนละกันละเก็บไม้ไว้ก่อนนะครับ ชั้น2เดี๋ยวเราค่อยทำ เราพักบ้านไปก่อนเลยเพราะบ้านเราตอนนี้อยู่ได้ละ โอเคได้ปลามาแล้วนะครับระหว่างก่อนที่ พังเละบ้านพัง เฮ้ย เอาตรงนี้ไม่ได้แปะหรอกระจก บ้าเอ้ยอะไรเนี่ย บ้านเป็นรู โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้น่าจะนอนก่อนนะครับผมเอ้ยอย่าเพิ่ง ก่อนที่จะนอนเมื่อกี้ไปปักกระจกแล้วลืมเลย คือว่าเปิดประตูมาดิ ไปมานี่มานี่เอามานี่มาเอามานี่มาออกมา โอ้สภาพเหนื่อย มาเนี่ยมานั่งข้างๆกัน นั่งไป สวย นี่นะครับโบหนึ่ง B1 กับ B2 นี่ B1 กับ B2 ตกปลาครับผม เฮ้ยมันมีป่าเปล่าวะเนี่ยถามจริงเฮ้ยนานไปเปล่า มันนานแบบมุ้ย มาแล้วโอ้โห เอาเรื่องจัด ได้นี่มาครับท่านผู้ชม Purple Fish หรือว่าปลาปักเป้านะครับเดี๋ยวลองคืน ค่อยไปนอน ตอนนี้เราก็ตกปลาหาเลี้ยงชีพไปก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนเช้าจะไม่มีอะไรกินนะครับท่านผู้ชมนะ ไอ้บ้าเอ้ยปลาปักเป้าไปทำอะไรได้วะ เอ้ยอ๋อรู้สึกว่าจะเอาไปทำน้ำยาไอ้นี่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำยาหายใจใต้น้ำ ระลึกชาติได้ละน่าจะมันนั้นได้ เฮ้ยได้แต่ปลาปักเป้าเว้ย ตรงนี้มันมีแต่ปลาปักเป้าหรือเปล่าวะต้องตรงฝั่งนี้หรือเปล่า รู้สึกตรงนี้จะมืดนะครับเดี๋ยวเราต้องปักท็อชไว้เดี๋ยวตัวอะไรมันจะเกิดได้โอ้โหใบบัว อ๋อใบบัว อีป้าเอ้ย โอเคได้มา3ตัวครับ หมาไม่ต้องกินไปนะ เพราะว่า กูจะตายแล้วเหมือนกัน <laughs> เอาชีวิตรอดกันเองก่อนนะกันนะหมาน้อยเข้าใจเปล่าหลับละ โอ้ช้อมสดใส ปลาเราก็ยังเผาไม่เสร็จ เรียบร้อยครับ กินไปก่อนเลยแล้วกันอาหารเช้าอ๋ออิ่มอิ่ม อิ่มนี่กินอีกตัวหนึ่งแล้วอะไรอีกตัวหนึ่งไว้ประทังชีวิตนะครับท่านผู้ชม โอเค วันนี้เราจะไม่ไปไกลจากบ้านหรอกเราก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละเดี๋ยวเราทิ้งขวานนี้ไปเลยแล้วกัน เราอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละในการทำสิ่งที่เรียกว่า นี่เอาโชเวลออกมาทำสิ่งที่เรียกว่านานะครับผมนาขนาดย่อม โอเคตรงนี้น่าจะใช้เวลาพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ ในการทำเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอุดน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ยนานเลยแหละท่านผู้ชมนะนานเลยอ่ะผมว่าผมจะเกลี่ยดินให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเค อย่างนั้นเดี๋ยวพบกันในวันที่ชาติต้องการนะครับผมไม่ใช่ในวันที่ชาติต้องการหรอกในวันที่นาผมเสร็จนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเจอกันนะครับผมท่านผู้ชมแป๊บนึง
2,000 years later.
โอเคครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน <coughs> โอเคครับผมท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านตอนนี้นาเราก็ได้ทำการวางน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำถูกหรือทำผิดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหลับก่อนแล้วกัน ว่ามันจะถูกหรือจะผิดนะก็ต้องรอดูตอนที่ฝนหยุดตกนั่นแหละ ว่าน้ำมันจะถึงทั่วหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเจอกันตอนเช้าครับ ฝนหยุด ฝนหยุดนะฮะอย่างกับส้มหยุดนะ เรียบร้อยดูกันนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เฮ้ยผมว่าถึงนะผมว่าโอเคนะผมว่ามันน่าจะพอนะ ไอจุดเนี้ยมันไอ้นี่อยู่แล้วตรงนี้มันไอ้นี่อยู่แล้วโอเควนไป อ่าฮ่าเรียบร้อย ผมว่าโอเคเลยอะสุดยอดจัด เดี๋ยวนาเราจะต้องเขาเรียกว่าแบบดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนตรงนี้ผมจะทำเป็นดินปกติ ปั๊บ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  เรียบร้อยครับผม สำหรับนาเรา ต่อจากนั้นเราก็ทำอันนี้ปลาเผาหรือยังวะ ได้เผาแล้วโอเคแซลมอนเดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน จากนั้นเราก็ทำการคราฟสิ่งที่เรียกว่า เก็บดินไว้เลยเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ในการแบบลงเหมืองเราต้องใช้บล็อกเยอะๆเดี๋ยวเราเอาดินนะครับผม นี่ไม้ขาวเราจะได้ใช้แล้ว ผมทำไม้ ให้เป็นรั้วนะครับรั้วทำไงวะ บันทึกละทุกคนรั้วทำไงวะ ปั๊บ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 อันนี้เอาเป็นนี่หมดเลย ปั๊บนี่หรอ ใช่หรอวะนี่หรอ อ่าใช่ครับ แล้วประตูอ่ะอย่างนี้อย่างนี้หรอ อย่างนี้หรอ ยังไงวะประตูรู้สึกว่าจะต้องใช้สติ๊กเยอะๆหรือเปล่าน่าจะใช่ สักครู่นะครับทุกคน น่าสลับกันหรือปะ อ่าใช่สลับกันครับ โอเคประตูแค่นี้ก็พอแล้วนะครับทุกคนส่วนอันนี้ oh my gosh oh damn bro ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยเราน่าได้รั้วฟาร์มแล้วแหละอ่าฮะ ปั๊บพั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 บ พับ ประตูผมว่าเดี๋ยวมี2บานดีกว่านี่2บล็อกนี้ ความจริงอยากจะทำเป็นประตูเชื่อมมาเลยนะแบบเราออกจากบ้านปุ๊บเราเข้าเดินฟาร์มเลย น่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องย้ายสิ่งของตรงนี้ โอเคค่อยทำหลังไมค์แล้วกันสำหรับเจ้าตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผม ว่าผมจะทำการค้าเป็น ประตู อีกบานหนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมซึ่งเราต้องใช้ไม้ สติ๊ก ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไม้ขาวจะพอหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปทำหลังไมค์ ผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปจริงๆเนี่ยแล้วแบบ พอคลิปยาวไปทุกคนก็จะน่าเบื่อไงเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับเป็นแค่แบบการวาง การทำอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะพยายามตัดให้มันโอเคที่สุด นะครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกัน ปั๊บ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 อ่ะฮะ เรียบร้อยนะครับผม ส่วนตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ควรทำเป็นยังไงดีวะ นี่ไปเลยแล้วกัน ดีหรือเปล่า มันจะดูสวยเหรอวะ โอเคอยู่ได้อยู่ทำไป ผมว่าไม่ดีกว่าวะผมว่าไม่ดีกว่า ผมว่าไม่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  ทำการพรวนดินตรงนี้ไปเลยแล้วกันตรงเนี้ยจุดเนี้ย เพราะว่าผมคิดว่าน้ำเรามันไปได้ทั่วถึงอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้ว เราจะ เอาถึงแค่ ตรงไหนดีวะ หน้าผมไม่ได้เนี่ยดิ ผมไม่ได้คำนวณว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันแบบมันไม่สมส่วนเห็นปะถ้าเกิดมันสมส่วนคือมันจะเป๊ะหมดทุกอย่างนะทุกคนแต่นี่ไม่สมส่วนไงไม่เป็นไรหรอก เอาเลยแล้วกัน นี่ไงแล้วเอาเลยไง ฮ่าตรงนี้ก็ตามยถากรรมไปเด้อถ้าเกิดมันตัวอะไรตกลงมาก็นั่นแหละ <laughs> ช่างมัน <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะทำเป็นรั้วแบบ นี่แล้วก็ขึ้นมาต่อนะครับปั๊บปั๊บปั๊บเพื่อไม่ให้สัตว์หรืออะไรมันทำแบบซอมบี้อะไรเงี้ยเวลามันนี่มันจะเดินลงมาได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมขี้เกียจที่จะต้องนั่งขุดตรงนี้อีกแล้วนะมันเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปั๊บปั๊บโอเคเรียบร้อยนะครับได้ประตูมา2บานละนะครับเดี๋ยว part หน้าเราอาจจะได้เห็นว่าตรงนี้เราจะทำเป็นทางเดินออกมาแล้วเข้านาเราเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ก่อนที่จะอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง ก่อนที่เราจะจากกัน ผมทำการปลูกข้าวก่อนเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะก่อนที่เราจะจากกัน สำหรับ part นี้นะครับ เดี๋ยวต่อ part หน้า โอเคเรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชมนาเราก็โอเคอยู่โอเคอยู่นะครับได้อยู่คือได้อยู่นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับ EP นี้นะผมใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมในการทำซีรีส์ Minecraft กับนายหัวเหลี่ยมเอาชีวิตรอดกับนายหัวเหลี่ยมต่อไปนะครับผมโอเคก็ไปแล้วครับผมเจอกันสำหรับ EP หน้านะครับผมเจอกันครับ